ครับผม สวัสดีครับอ่าอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับ อ่าเป็นการสัมภาษณ์ของผมนะครับอ่าก็ แต่ก่อนครับก็ว่าสัมภาษณ์ผ่านสกายนะครับ แต่ว่าเกิดขัดข้องนะครับทางอาชีวะ นะครับก็เป็นการสัมภาษณ์แบบเป็นการอัดวิดีโอนะครับเป็นอัดวิดีโอแสดงความรู้สึกของเจ้าของนะครับ ผมก็ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผม Sarunyoo Keawsopha นะครับ ก็สัมภาษณ์โดยคุณถาวรนะครับ แล้วก็เป็นสคริปต์ที่แกส่งมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งคร่าวๆกันก่อนนะครับ ประวัติย่อๆนะครับ ผมก็ เป็นคนหนองหนองบัวลำภูนะครับ ตั้งแต่เกิดนะครับ เป็นคนหนองบัวลำภูอ่า ก็เรียนปว ปวชมาครับสามปีนะครับก็ แล้วก็มาสอบติดอยู่ขอนแก่นนะครับอยู่ราชมงคลนะครับ ก็จบได้ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์เมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้มาเฮ็ดงานนะครับ อยู่ บริษัทแห่งหนึ่งนะครับทำงานเกี่ยวกับพัฒนาระบบนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ยังทำงานอยู่นะครับ เดือนแรกเพิ่งจะเดือนแรกเองนะครับ ยังบ่ทันได้เก่งเรื่องงานปานใดนะครับ นี่ผมก็เป็นลูก ชาวไร่ชาวสวนชาวนานี่นะครับยามกลับบ้านก็ไปหาดำนาตึกแหนะครับก็ไป หาตึกแหแน่นะครับ ไป ลาบเป็ดต้มไก่แน่ครับ ยามจักหน่อยก็ไปหาแหย่ไข่มดแดงนะครับเก็บผักหวานนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่มื้อมันสิไปนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งส่วนต่อไปนะครับ อ่าอ๋อ เอาประวัติการศึกษาจักหน่อยนะครับ ผมผมก็ ผมก็จบนะครับอ่าปวชสามปีนะครับปริญญาตรีนะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ เป็น สาขาบริหารนะครับ ในการ พัฒนาระบบในครับ เป็นการเขียนโปรแกรมนะครับสอนเขียนโปรแกรม อ่าอันต่อไปนะครับ ต่างกันไหมกับที่เรียนมานะครับก็ มันก็ ยากมันก็ต่างกันนะครับกับเฮ็ดงานนะครับ เขียนโปรแกรมกับเรื่องเรียนนี่ มันก็ยากเติบนะครับมันก็บ่ถือว่าง่าย ส่วนเรื่องเรียนนี่มันก็ ช่วยได้บ่นะครับเอ่อเรื่องเรียนนี่ต่างกัน กับเรื่องเฮ็ดงานนี่ผมให้ ต่างกันหลายเติบนะครับก็ ประมาณสัก อ่าเรื่องเรียนนี่ช่วยได้ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ เรื่องอ่าก็ มันเฮ็ดได้น้อยนะครับหาเที่ยงานก็ มันบ่เคยมาจั่งซี้บางอันเขาก็บ่สอนจั่งซี้นะครับก็บ่ต้องห่วงเราก็ต้องศึกษาเองนะครับค้นคว้าหาข้อมูลเองนะครับ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมมันเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ มัน สามารถพลิกแพลงนะครับ เขียนไปได้ได้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไปนะครับ ว่าเจ้าของสิเขียนเป็นแนวใดนะครับมันก็แล้วแต่แต่ละอย่างแต่ละอ่าแต่ละคนรูปแบบการเขียนสไตล์การเขียนบ่คือกันนะครับ อ่า รู้สึกจั่งใดกับ javathailand นะครับ ผมก็ รู้สึกผูกพันนะครับ มาก็มาโดนแล้วล่ะก็ประมาณถ้าพูดพูดได้ก็ประมาณสักสองปีนะครับ ปีนี้อาจจะเข้าปีที่สามก็ได้นะครับสามหรือสามหรือสี่นะครับสามนะครับ ก็รู้จักกับ javathailand เมื่อตอนผมฝึกงานนะครับก็คือประมาณ ปีที่แล้ว แต่ว่าก็รู้จักก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่งครับ แต่ว่ามารู้จักกันอีหลีก็คือปีที่แล้วนะครับ ก็ผมก็เบิ่งวิดีโอนะครับ เบิ่งวิดีโอของพี่ถาวรนี่นะครับ พี่หรือหรือหรือว่าพี่กบเฮานี่นะครับก็ เบิ่งมาเรื่อยๆนะครับ Java นะครับ Java เจ เอส พี นะครับ Servlet พวกนี้ครับ ผมก็จะเบิ่งนะครับ เบิ่งเป็นพิเศษเลยคือว่า ผมต้องการที่จะ เน้นตัวเองมาทางนี้นะครับ ก็เลยต้อง ฝึกมาทางด้านนี้จักหน่อยนะครับ เราก็มาเบิ่ง พี เอช พี แน่ฐานข้อมูลแน่ เอส คิว แอล ครับ วิดีโอวิดีโอส่วนมากผมก็ค่อยซื้อซื้อซื้อมาเก็บไว้ซื้อมาเก็บไว้นะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็มาเปิดเบิ่งค่อยๆเปิดเบิ่งนะครับก็ ทวนไปนำเฮ็ดไปนำพลิกแพลงโจทย์ไปนำจังซี้เล่าพาเฮ็ดนะครับ ก็ถือว่าเข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่าผมเห็นโค้ดเห็นภาพนะครับ ว่าเออหลักการทำงานเป็นจั่งใดนะครับว่า ก็ถือว่าโอเคครับ สามารถที่จะ สอนผมให้เฮ็ดงานได้เลยนะครับแบบ บ่ต้องแบบคืออาจารย์ครับอาจารย์สอนแต่สอนทฤษฎีเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับ แต่ว่าเราบ่สามารถเบิ่งภาพออกได้นะครับ แต่ว่านี่สอนปั๊บเขียนโจทย์ให้เบิ่งเขียนให้เบิ่งอย่างเงี้ยนะครับจะเข้าใจง่ายนะครับสำหรับผมนะครับ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าผูกพันนะครับผูกพันกับ ทางเว็บนี้ก็โดนเติบแล้วก็มีการจัด meeting นะครับ ปีที่แล้วมีการจัด meeting กัน ผมก็ได้เข้าไปร่วมงานกับพี่กบอยู่นะครับก็ ก็ได้ไปนั่งคุยกันหลายเติบนะครับก็ได้ไปนั่งเรื่องคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับเขียนโปรแกรมที่แกก็สอนสอนสอนผมนะครับ ก็โอเคสนุกดีครับก็เป็นคนเฮฮาดีนะครับไอ้กบก็ บ่ได้ซีเรียสอิหยังนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ อยากฝาก อิหยังถึงสมาชิกนะครับก็ มันก็บ่มีหยังหลายนะครับอ่าเว็บแห่งนี้ก็เป็นแหล่งอ่า การเรียนรู้นะครับสำหรับ บุคคลที่ต้องการหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าผมก็ อยากช่วยผลักดันนะครับ ว่าบ่ให้อยากเป็นเขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะครับก็อยาก ทางด้านคณิตศาสตร์แหน่ศาสตร์ทางด้านภาษาแหน่นะครับก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่แล้วแต่สิค่อยๆขยายกันไปนะครับ นี่คือแผนอนาคตข้างหน้าก็อยาก ช่วยๆเป็นผลักดันต่อไปนะครับ เพราะว่าบางคนก็เขียนโปรแกรมนะครับก็ได้แล้วก็มาเบิ่งนะครับค้นหาข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ไปดูข้อมูลมื้อนี้ปึ๊บนะครับ อยากฝากถึงอยากให้มีความตั้งใจในการค้นหาข้อมูลอีหลีนะครับสำหรับเขียนอีหลีนะครับ อย่าว่าได้แล้วเฮ็ดเป็นแล้วนะครับ เก่งแล้วนะครับ แล้วก็หยุดการค้นหาค้นคว้านะครับ ก็จะเป็นการ ว่าง่ายๆก็เป็นการการฆ่าตัวตายแล้วว่าครับ ก็คือแบบ ถ้าหยุด ค้นคว้านะคือ การทางหากินเราคือหมดเลยนะครับถ้าเขียนโปรแกรมเพราะเราเล่นกับเทคโนเทคโนโลยีนะครับซุมื้อนี้มันไปไวนะครับ มันอิหยังก็แล้วแต่ไปไวเบิดซุแนวนะครับ ครับผมจั่งใดก็ คือสิเบิดแล้วนะครับ การสัมภาษณ์น้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ ซุ่ม ศึกษาอยู่นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับ framework ทางด้าน Java Enterprise นะครับ กำลังศึกษาทางด้าน Enterprise อยู่นะครับ พวก framework นะครับเป็นเป็นพวก Struts แน่พวก เจ เอส เอฟ แน่พวก Spring แน่นะครับ แล้วก็ พวก ฐานข้อมูลก็ Hibernate แน่นะครับ ถ้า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 เป็นไปได้ก็ผมก็จะ อยากอยากเฮ็ดเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็มาเผยแพร่นะครับความรู้ให้กับ ทุกคนที่ต้องการหาความรู้ต่อไปนะครับ เพื่ออาจจะเป็นผลประโยชน์สำหรับ ผู้ที่เบิ่งแล้วนะครับ ก็ จะได้ความรู้รับรู้ต่อไปนะครับว่าจะเป็นแนวทางหรืออาจจะเป็น guideline ในการเขียนโปรแกรมต่อไปนะครับ ครับผมจังใดก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ ถาวรหลายๆครับ ขอขอบคุณหลายๆเลย ถ้าบ่ได้ไอ้กบเนี่ยก็คือคำว่าโปรแกรมเมอร์นี่บ่ได้มีอยู่ในหัวเลยล่ะไปครับก็ เพิ่นก็เป็นช่วยสอนนะครับ สอน Servlet เขียน Java เขียน เจ เอส พี นะครับ ผมก็ได้มานะครับก็สามารถที่จะมาเป็นอาชีพได้นะครับมาสามารถหาเป็นเงินเดือนมาเป็นโปรแกรมเมอร์ได้นะครับ ถ้าถ้าถ้ามั่วแต่ถ้าวิชาเรียนนำอาจารย์สอนนี่โอ้แล้วเลยล่ะครับบ่บ่ได้ บ่ได้กินหยังเลยล่ะครับ ครับผมจั่งใดก็ขอบคุณนะครับพี่กบหลายๆนะครับ หรือพี่ถาวรของเรานะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิขอบคุณจั่งใดนะครับ เดี๋ยวคาเที่ยได้มีโอกาสก็ สิได้ คุยกันแหน่จักหน่อยนะครับ เป็นการตอบแทนนะครับ อาจจะไป อาจจะเป็นการเลี้ยงสังสรรค์กับพี่แกแหน่นิดนึงนะครับ ครับผมอ่ามื้อนี้ก็ผมก็ ขอจบวิดีโอนะครับ ในการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มื้อหลังเดี๋ยวมีวิดีโอใหม่ก็สิออกมาแนะนำเรื่อยๆนะครับผม ครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม